ขอวันท้าขอมาน้อง มิตรที่รักเป็นมาซ้อมหอมคืออมผมขอเอ่ย บัดนี้มาเฉลย เคยบทก่อนบอนสีเข้ม ให้เต็มที่ บทที่ควร ไข่สำนวนออกอ่าง มาหอดวางทั้งตัวผม ขอประนมมือใส่ โอฉลองชัยมาขอน้อง
สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ของรายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ มื้อนี้ก็วันที่ 29 สิงหาคม 2566 ก็จะพาท่านไป ชม หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร วันนี้จะเสนอพระเอกหนุ่มคนใหม่สดสดซิงซิงปิ้งปิ้ง พระเอกโอ๊ตฉลองชัยหมอลำเสียงวิหคชาวจังหวัดศรีสะเกษ เลือดเนื้อเชื้อไขของศิลปินมาตั้งแต่สมัยคุณยาย คุณพ่อก็เป็นศิลปินคุณแม่ก็เป็นศิลปิน อยากจะให้ลูกชายเป็นศิลปิน อยากจะเห็นลูกชายใส่ชุดเพชรบนเวที โอ๊ตฉลองชัยก็มีความ เขาเรียกว่าชมชอบคุณอ๊อดบุญชลิน แห่งหมอลำเสียงวิหคมาตั้งแต่สมัยนุ่น อยู่กับคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์มาแล้ว ก็จากการสัมภาษณ์ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้น วันนี้ผมก็มีโอกาสพา ท่านผู้ชมไป บุกเข้าไปถึงห้องแต่งตัว แล้วก็โรงละคร ของนามวิหคเธียเตอร์ที่บ้าน คอใหญ่ตำบลคอคำอำเภอ กู่แก้วจังหวัดอุดรธานี ก็ได้ไปสัมภาษณ์พระเอกโอ๊ตฉลองชัย จอดจงเก็บบรรยากาศอันน่ารักน่ารัก เป็นกันเองในห้อง ของคุณอ๊อดบุญชลินคุณโอ๊ตฉลองชัยแล้วก็น้อง โคกเกียรติศักดิ์ของเรา นะครับก็เก็บภาพมาฝาก ต่อไปนี้ก็จะให้ท่านชมบทสัมภาษณ์ของ คุณโอ๊ตฉลองชัยซึ่งผมสัมภาษณ์ แบบชิวๆไม่ได้แต่งตัวอย่างเป็นทางการนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะ ชื่นชอบแบบธรรมชาติกันเองกันเองชิวๆแบบนั้น ก็เก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชม แล้วก็เอาคลิปเสียงของคุณโอ๊ตฉลองชัยซึ่งผม ถือว่าน้องเขาเป็นการร้องการรำในเวทีแรกหมอลำคณะแรกไม่เคยผ่านที่ใดมาก่อน ซุ้มเสียงร้องได้ขนาดนี้ ก็แสดงว่ามีหน่อเนื้อเชื้อไขของศิลปินมาก่อนแล้วทำได้ขนาดนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง ไปได้มากกว่านี้ก็เอา มาให้พวกเราได้ชมแล้วก็คอยติดตามผลงาน น้องเขาก็จบเอกวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาการจัดการเอกวิทยาศาสตร์การกีฬา นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ครับ ก็ถือว่าเป็นบัณฑิตเข้ามาสู่รั้วของ ศิลปิน นะครับอย่างเต็มตัวแล้วก็ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องก็ให้การสนับสนุนพระเอกโอ๊ตฉลองชัยแห่งหมอลำเสียงวิหคครับ ต่อไปนี้ก็จะทำให้พี่น้องสัมภาษณ์ ชมบทสัมภาษณ์แล้วก็จะได้ อำลาผ้าจากกันมองนี่ล่ะพี่น้อง จะได้ก็อย่าลืมหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรปีนี้ คิดว่า น่าจะ ไปได้ไกลไปได้ดีผมจะนำเสนอศิลปินรายอื่นๆอีกต่อเนื่องกันไปนะครับว่ามีอะไรดีๆ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายก็ขอให้มั่งมีสีสุข กินใหญ่วกจกอย่าให้ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่าง ใช่ตัวพระว่างชัยมั่งคลังเงินคำเกี่ยวอย่าได้ขาดเขินทง ให้หงใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึง นอนหลับก็ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนย่างแกงแขนก็ได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับเชิญฟังครับพี่น้องครับ
ผาแต้มแล้วก็เกี่ยวข้าวควายนา
ฮะ ไปเพลงที่สามเด้ไป
ไอเพลงที่สามครับ เมดเล่เสร็จก็ผาแต้ม
อันนี้
แล้วก็เกี่ยวข้าวควายนาแล้วกุหลาบแดงแล้วก็ของอ้าย
อิริยาบถชิวๆของพระเอกหมอลำ
เอาอีกแล้ว
ครับพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ
ของพ่อออดแล้วก็ของไซมอนแล้วก็ของอ้าย
อัน ไม่ธรรมดาอะฮะไม่ธรรมดา
แล้วก็แก้วปิดท้าย
ไม่ธรรมดาอะฮะไม่ธรรมดา นี่ครับอันนั้นพระเอก ใหม่คู่ขวัญกันคู่กันเด้บ่แม่นคู่จิ้นเด้เนาะ ต่อขึ้นพร้อมกันได้ซื่อพระเอก
กูจืดครับ
คู่จึง
กูจืนกูจืน
พระเอกกัน พระเอกโคกแต่กี้เพิ่นชื่อแทนไทย อันผมรู้จักกันเล่าย้อนว่าเลาชื่อแทนไทยบัดนี้ตอนนั้นแทนไทยกำลังดัง ดังเรื่องอันใดอิหยังก็สล็อตติเหรอ แต่แชร์ลูกโซ่แหม เพิ่นไปพิมพ์หาคำว่าแทนไทยว่าซั่นเด้งดึงขึ้นมาสองแทนไทยมันแทนไทยเลยเนาะว่าแทนไทยหมอลำ รัตนศิลป์กับอัน กับแทนไทยนั่นล่ะสองอัน ก็เลยรู้จักน้องแทนไทย นี่ฉายาก็เปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนเป็นน้องโคกครับชื่อเพิ่นชื่อโคกอันนั้นฉายาเดิมออกรัตนศิลป์แทนไทย แทนไทยเกียรติภูมิ เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นโคก เกียรติศักดิ์ ครับ อันนี้เขากำลังจะแต่งตัวขึ้นเวทีครับพี่น้อง ปาดพวกมาไล่ผู้ใดพวกไงแท้นั่นน่ะ แดงอัญญะแท้ เป็นแต่จักว่าเป็นหมอลำด้วยกันบ่เฒ่านี่เนาะ เอาพวงมาลัยนี่ วาสนาคือบ่เคยได้ เคยไปได้สองเทื่อเทื่อละ100ตั้งแต่ไปถ่ายหมอลำมานี่ได้อยู่หน้าเวที
โอ้เสียดายเงินลอยเงินลอยหาย
อันเขาเจ้ารู้จักช่อง YouTube ผมแม่บัดนี้ เอาเงินให้สองเทื่อเทื่อละ100เฮ้ยเจ้าเฮ็ด YouTube แม่นบ่ว่าซั่น ปาดได้ทิปหน้าเวที200 <laughs> ในชีวิตครับ อันนี้ก็ ส่วนมากก็ ไกลปานใดก็ไปได้คันปิดเทอม คันเปิดเทอมนี่ใกล้ปานใดก็บ่ได้ไปย้านง่วงนอน พาดเบิ่งชุดพระเอกเพิ่น สิขึ้นฉากต่อไปแม่นบ่ ร้องเพลงบ่
ร้องเพลงคอนเสิร์ต
โอ้ร้องเพลงคอนเสิร์ตติ ไปสันไทเฮาก็ได้ อันนี้ก็บรรยากาศถ่ายไปบ่ได้ทั้งนั้นมันมีดีกรีครับ
ติดเหลืองเลยครับ
คนมีดีกรี
ติดเหลืองเลย
เด้
เลข8เด้อเนาะ
เสื้อ กระเป๋าเสื้อแม่ นี่พระเอกโอ๊ตฉลองชัยเพิ่นอยู่ด้วยกันกับพระเอกอ๊อดบุญชลินครับ บรรยากาศชิวๆชิวๆวันไรไกลเด้อ ปาดพวงมาลัยเพิ่นครับเฮ็ดได้สิได้นำเพิ่นเนาะตายยักษ์สัตว์เนาะผมน่ะ พวงมาลัยปาด ของพระเอกโอ๊ตติเนี่ย
ของพระเอกโคกตัว
เยอะแยะมากมายครับ โอ้
โอ้ยเป็นหวัดเป็นไอ
ไอ้โคคือบ่ใส่สีแดง
ครับมื้อนี้ผมมาอยู่อั่น
เอาสิบ่แม่นบ่ครับสิบ่
บ้านหมอลำอิหยังก็เสียงวิหกนกพงศกรมื้อนี้มารู้จักกับพระเอกโอ๊ตครับพระเอกโอ๊ตเป็นคนไสครับ
สวัสดีครับ คน ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษกันเอง
ศรีสะเกษกันเองกันเอง
ครับ กันเองบ่ได้อยู่แม่นบ่
ครับ ได้ครับ
บ่ศรีสะเกษได้ อันมื้อนี้ผมไปฟังอยู่หน้าฮ้านแหม ปาดเสียงปานหมอลำลำมา10 ปีแล้ว
ครับผม
เคยเป็นหมอลำมาก่อนบ่
กับ บ่เคยครับบ่เคยเป็นหมอลำเลย
บ่เคย เด้
แม่น
อืม
แต่ว่า พ่อกับแม่เป็นหมอลำเก่า ตั้งแต่ยายก็เป็นหมอลำ
ครับ
ก็เลยเพิ่นอยากให้มาเป็นหมอลำ เพิ่นว่า
อืม
มาใส่ชุดเพชรอั่น เทิงเวทีให้พ่อได้เห็นแหน่จั่งซี้นะครับ
เพิ่นยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อยู่ครับ
โอ
ก็เลยได้มา
้ ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นหมอลำมาก่อน
แม่นครับตั้งแต่ยายพู้นล่ะ
อืม
แต่ผมก็บ่เคยรำดอกก็คือเบิ่งใน YouTube แหน่ ร้องเล่น ร้องคาราโอเกะเล่นซื่อซื่อจั่งซี้นะครับ
บัดนี้สำเนียงมันบ่ออกศรีสะเกษจักแม่นแม่ตอนลำแหม
อันนี้ก็ มาหัดเอากับพี่อ๊อดแหน่พี่เอกแหน่จั่งซี้นะ
อ๋อ
ฟังนำ YouTube แหน่ให้เพิ่นรำให้ฟังแหน่ครับ
อืม
เราก็มาดัดแปลงเอาเป็นของเจ้าของนำ
หนึ่งดินพระเอกหนึ่งดินเราก็เราสิได้เด้ มันเรายังออกศรีสะเกษอยู่เด้ <laughs> อันนี้บ่มีสำเนียงศรีสะเกษปนเลยแหม
อันก่อนรำใหม่นี่ผมก็รำไปรำมาว่าเป็นศรีสะเกษพู้นแหล้ว
ติ
เพิ่นหัวว่าซั้นตั่ว ไอ้เอกหัวหัว
อืม ครับ
บางลงบางหม้องก็เอ้าคือสิลำไปทางศรีสะเกษเพิ่นว่าจั่งซี้
อันนี้เป็นวงแรกที่มาอยู่เนี่ย
แม่นครับวงแรกเรียนจบใหม่ๆเลยก็เลยมา
เอาเรียนจบหยังมาครับ
เรียนจบวิทยาศาสตร์การกีฬา
วิทยาศาสตร์การกีฬาปาดวิทยาศาสตร์การกีฬานี่เขาเป็นครูพละบ่ซะเก่า
บัดนี้ บัดนี้ ก็บ่ครับเออ
เราก็พวกเทรนเนอร์เนาะ
แม่น แล้วก็
อืม
เรียนจบแล้ว เลี้ยงงัวก่อนเดะครับก่อนสิได้มา
โอ
เออเลี้ยงงัวอยู่บ้านเดะ
้
อยากเฮ็ดแบบภาษาศรีสะเกษเนาะอยากเฮ็ดฟาร์มงัวพู้นเดะ
อืม
เพราะว่าก็เรียนจบแล้วเฮ็ดหยังมันก็บ่น่าเกลียดดอกเฮ็ดแบบใดก็ได้อาชีพหยังก็ได้จั่งซี้นะ
แม่น
ว่าแต่เลี้ยงงัว บัดพ่อก็อยากให้เป็นหมอลำ
อืม
ก็เลยไปเบิ่งหมอลำบัดนี้ หมอลำเสียงวิหคเนี่ยเพิ่นไปลำอยู่ศรีสะเกษก็เลยไปเบิ่งเพิ่น
อืม
ก็เลยได้มานำเพิ่นซ้ำ
อืม
นี่ล่ะครับก็เลยได้มา
เป็นวงแรกที่ขึ้น
เป็นวงแรกที่ได้ขึ้น
บ่เคยไปขึ้นวงใดจักเทื่อ
บ่เคยขึ้นจักเทื่อ
อันพวกรถแห่ก็บ่เคยไป
รถแห่ก็บ่เคยจักเทื่อ
โอ้ครับนี่แสดงว่า
แต่ เคยไปเต้นไปฟ้อนไปอยู่เดะครับแต่ว่าบ่เคยได้ขึ้นรถแห่เดะ
โอ้ฟ้อนหน้าฮ้านรถแห่น่ะ
ผมเป็น FC ผมเป็น FC อ้ายเด้เนี่ยผมมัน
แม่น เออ
มีอ้ายเป็นเพื่อนในเฟซพร้อม
แม่น กับพี่อ๊อดนี่ล่ะพ้อพี่อ๊อดปั๊บแล่นกอดเลยจักเพิ่นเป็นไผจั่งซี้นะ
อืม อืม
เป็นเพื่อนใน Facebook เพิ่นโดนเติบแล้ว
โอ้
เลยได้มานำเพิ่นจ้อยบัดนี้
อืมติดไข้อ้อ
ติดคายอ้อเพิ่น
<laughs>
มาเพิ่นว่ามาเด้อครับผมก็มาเลย
บัดนี้ไปฟังบางหนึ่งฟังลำอยู่เทิงๆหั่นแหมเอ้า ปาดบัดใดเรามีเสื้อหมอลำเนาะ มีเสื้ออยู่บัดใด ค่อยร้องค่อยรำได้ปานนี้บัดนี้ได้เต้นนำเพิ่นบ่ได้เต้นนำบ่ปีนี้
ปีนี้บ่ครับ
ปีนี้
ปีนี้เต้น
ปีนี้เต้นพร้อม
เต้นพร้อม
เป็นแดนด้วยเป็นหมอลำด้วย
เป็นแดนเซอร์ด้วยเป็นหมอลำด้วย
วันนี้เอาทุกดีกรี
ปาดสิสู้ได้บ่กำลังสิสู้ได้บ่
เอาทุกอย่าง ก็ต้องสู้แล้วครับต้องลองมันก่อนคิดว่าสู้ได้อยู่ล่ะ
ได้ ยินข่าวว่าเพิ่น150ขึ้นบ่แม่นติปีนี้แฮะ200บ่แม่นติ งานน่ะ
ก็สู้แล้วครับ
บ่ธรรมดานี่หมอลำเสียงวิหค บัดนี้อัน จบวิทยาศาสตร์การกีฬามา ถามเรื่องหยังอีกล่ะหึอันคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเฒ่าปานใดแล้ว
พ่อผมก็สิประมาณ50กว่า
โอ้50 กว่าพ่อเรากำลัง
แม่นครับ แต่แม่ก็สิ45 46ประมาณนี้ครับ
อืมครับ <coughs> ตอนนี้โสดอยู่แม่นบ่
โสดครับโสดบ่มีผู้สาวโสดอีหลีเดะนี่บ่แม่นบ่ได้ตั๋วเดะ
แน่โสดเด้อพี่น้องเด้อโสดเด้อ เด้มันโสดชั่วคราวเป็นผู้บ่าวเมียเผยซั่นบ่แม่นบ่
เออบ่ล่ะครับ
<laughs> โสดแท้แล้วพี่น้องบ่แม่นโสดชั่วคราวผู้บ่าวเมียเผยเด้
แท้ เพราะว่ายังน้อยอยู่บ่ทันฟ้าวดอก
โอ้บ่ฟ้าวบ่ฟังดอกแม่นบ่
บ่ฟ้าวบ่ฟัง
<laughs> 20เท่าใดแล้ว
24ครับ
โอ้ 24 24ย่าง25วันเกิดอีกวันเกิดเด้
24 ปี 24 ปี 3 เดือน
ที่
เออ
24ปี3เดือนแสดงว่าเดือนพฤษภาคมนะ
แม่นครับ
วันเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่12พฤษภา
12 พฤษภาคมโอ้ยพี่น้องจำไว้เด้อผู้ใดเป็น
วันเกิด
FC เล่านะ12พฤษภาวันเกิด วันเกิดพฤษภายังอยู่ในฤดูกาลอยู่เนาะ
ครับ
ผู้ใดวันเกิดตรงฤดูกาลดีเด้ สิได้พวงมาลัยพวงใหญ่
โอ้สาธุเด้อ
คันผู้ใดอันผู้ใดเกิดอันปิดฤดูกาลนี่ติพวงมาลัยเป็นพวงน้อยนะคันบ่ดังอีหลีนะ แต่พระเอกบ่ต้องสิได้หลายอยู่ดอก
โอ้ยก็บ่ล่ะครับก็บ่ทันได้พ้อดอก
เบิ่งโงเ่ฮงแล้ว เด้อ
ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง
มันธรรมดาแล้ว ฟังสุฟังเสียงแล้วมันจะไปได้ไกลอยู่
ฟังสำเนียงศรีสะเกษเบิ่งดู
ฟังสำเนียงศรีสะเกษ
อันสำเนียงศรีสะเกษเด้อ อันลองลำแบบบ่ใส่คงบ่ใส่แคนล่ะลองสดๆให้ฟังจักตอนจักอันนะเกินหยังก็ได้ โชว์พี่น้องเบิ่งครับ
เอาจักก่อนนึงเนาะครับเนาะ
ข้อหนึ่ง
เอาก่อนนี้ก็พ่อผมแต่งให้พร้อม
ปาดโถ่
แต่ก็บ่ทันได้ท่องอยู่เทื่อ
ครับ
เอาเชิญครับเชิญ
ครับ
ฝากเสียงหวานประสานกอง ผมฉลองใช้มาสนองให้แฟนยองเนอเสียซอย อย่าลืมไหลทิ่มปอยเป็นหมอลำยังอดหน่อยหวังเคียงข้างดอกมิดแฟน ออกหาลำทั่วแคน เขตทินแดนใด แฟนทั้งหลายยังคอยเชียร์ได้นั่งเคียงน้อยเฮียงไกล บ่ลืมไหลดอกเด้อทานแฟนศรัทธาไปติดต่อ ขอบพระคุณเด้อพ่อ ขอบพระคุณเด้อแม่แฟนที่ไปว่าจางมาลำลองดอกซอยงาน เช่าคณะเสียงวิหค นกพงศกรเดินทางมาตั้งแต่บ้านเขตทินเมืองอุดร เอาเสียงลำมาวอนทั่วแดนพุ่มพื้น ผมฉลองชัยเสียขอยืนเคียงข้าง เอาเสียงลำหวานหวานสำเนียงอ่อนบรรเลงกล่อม สิบนิ้วขอนอนอบน้อม พระคุณล้น ที่นั่งเชียร์ เข้ามา น้อม ครับก็ได้ประมาณนี้ล่ะครับบ่ค่อยได้ท่องปานใด
ปาดโถ่
เบิ่งอันผ่านๆ
บ่มีศรีสะเกษปนจักเม็ดเด้
เขาเอิ้นว่าเสือบ่ถึงแถว
ปอดอ้อยไฟ
แม่นบ่
เสื้อบ่
พ่อเพิ่นเป็นหมอลำลูกเพิ่นก็ต้องลำม่วน
บักม่วงต้องเกิดเป็นบักม่วงเนาะบักมี่ก็เป็นบักมี่
ทั้งเป็นวัดพร้อมเด้นี่
บ่เกิดเป็นแนวอื่นไปได้มีเสื้อแล้วฮอดไว้มื้อนึงจุดติดปั๊บเลยเด้
แม่น
ติดปั๊บโลดบัดนี้คันพี่น้องสิติดตามเด้ติดตามได้อยู่ไสแหน่
ครับก็ติดตาม Facebook โอ๊ตฉลองชัยแล้วก็ แฟนเพจ โอ๊ตฉลองชัยแฟนเพจครับ
มีช่อง YouTube บ่
ยังครับยังบ่ทันได้
ยังบ่มี ยังบ่มีนะครับพี่น้องก็ไปติดตามเพจเพิ่นครับ
มี ครับ หลักๆก็สิแม่น Facebook นี่ล่ะ
โอ้ Facebook กับเพจเนาะสองอัน
ทั้งเป็นวัดพร้อม มืบมืบเสียง
ครับ ก็ติดตามพระเอกโอ๊ตฉลองชัยครับ บ่ต้องหลายดอกมาไล่เทื่อละ100 200เทื่อละหมื่น20,000เราก็เอาครับบ่ต้องเป็นแสนนำเพิ่นดอกเนาะ
ครับ
ให้จักหมื่น10เทื่อนี่ก็ได้ดอก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนั่นล่ะ
เอ้ย เบิ่งดวงชะตาเบิ่งโงเ่เฮงแล้วแต่รวยอยู่ดอกรวยจากหมอลำนี่ล่ะ
สาธุเด้อ
จักหน่อยก็ไปเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือพระเอกอ๊อดเพิ่นเด้
เนาะ
ลูกศิษย์เพิ่น
ลูกศิษย์ตัวเป็นฝากตัวเป็นศิษย์พุ่นเด้ครับ
พ่อแม่ที่เกิดมาดีมาได้ครูบาอาจารย์ดีพร้อมเด้เนี่ยฮะ
ฝากตัวเป็นศิษย์พุ่นเด้ตั้งแต่มาใหม่ๆพุ่นน่ะ
หั่นแล้ว หั่นแล้ว ได้ครูบาอาจารย์ดีปานนี้มันบ่ถิ่มดอกเสื้อก็ดีแล้วมาใส่ปุ๋ยดีอีกต่างหาก ต้องดีจนได้ล่ะ จังใดๆก็อยู่นำหมอลำเสียงวิหคเด้อ
ครับ
ก็สิตามเชียร์ ตลอดไปพุ่นแล้วแต่ผมสิตามเอาคลิปที่ผมถ่ายไว้บนเวทีมาต่อให้พี่น้องฟังครับ จักหน้อยหนึ่งเสียงฮู้ว่าพระเอกโอ๊ตนี่เสียงบ่ตกอีหลีเด้อไม่มีศรีสะเกษปนจักเม็ดเลย
มีอยู่ว่ะ
ครับ มีพี่หยังฝากถึงพี่น้องบ่
<laughs> ก็ฝาก คอยส้มเสียในเด้อครับเด้อหมอลำเสียงวิหคปี4ครับแล้วก็ฝากติดตาม ผมนำแล้วก็พระเอกสู่คู่สู่คนนั่นล่ะอยู่ในคณะครับก็ซอยๆเสียดันซอยกันนะครับผม
ดันเนาะต้องดันช่วยกัน
ดันครับต้องดันอยู่แล้ว
ดันช่วยกันแล้วเอ้ย
มันเป็นภาษาที่สวยงามเลยครับเวลาเว้าก็ต้องออกศรีสะเกษพร้อมเด้
เอาศูนย์สิ้นภาษาศูนย์สิ้นเผ่าพันธุ์เฮาต้องเอาเผ่าพันธุ์เฮาไว้แน่
เออเราต้องเอาประพันธ์เอาไว้แน่
เวลาเฮามาเรียนทำนองทั้งอุดรเฮาก็ต้องเว้า ลำทำนองอุดรกลับไปบ้านก็ต้อง
แม่น เว้าศรีสะเกษคือเก่า
เว้าศรีสะเกษเอาไว้ต้องรักษาบ่ซั่นวัฒนธรรมศรีสะเกษเฮาก็สิหายไป
แม่นครับ
เพิ่นว่าศูนย์สิ้นวัฒนธรรมศูนย์สิ้นภาษาศูนย์สิ้นเผ่าพันธุ์ต้องร่วมเผ่าพันธุ์เอาไว้ไปไสก็อย่าสิไปอายภาษาเจ้าของครับ
แม่นครับ
นี่เป็นเรื่องที่เราต้องอนุรักษ์ไว้กัน มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพระเอกโอ๊ตฉลองชัยครับโอ๊ตฉลองชัยจำให้แม่นครับ
ขอบคุณครับ
จะได้จังไดก็ อำนวยอวยพรให้เรา สุดท้ายก็กินได้พกจกใจให้ลงใหญ่ขึ้นเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นวัง ใช้ตัวพวังชัยมังกำลังเงินข้ามเจ้าอย่าได้ขาดเขินถง ให้ห้องใสดังทองในเบาเงินทองแล้วเขาเต็มกระเป๋าอึ้งตึงพูดแล้ว
สาธุเด้อ
นอนหลับให้เราได้เงินพันนอนฝันให้เราได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนย่างแกงแขนได้เงินล้านแกงจักร้อยเทียมได้ร้อยล้านเด้อ
ครับสาธุสาธุสาธุ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ขอท้าขอมาน้อง มิตรที่รักเป็นมาซ้อมผมคืออมผมขอเอ่ย บัดนี้มาเถย เคยบทก่อนบอนสีเข้ม ให้เต็มที่ บทที่ควร ไข่สำนวนออกอ่าง มาหอดวางทั้งตัวผม ขอประนมมือใส่ โอฉลองชัยมาขอน้อม ขอยินยอมแสดงให้ ทักใจแฟนผู้มาเบิง ยังเป็นบ่าวใส่เรื่องเลือง แฟนบ่มีเมียบ่ได้ ถือไม่ลอง ท่องแต่ก่อน
ผมสอนข้าเป็นซื่อเท้า อยู่ในเรื่องถ้าฟังเอา พอบ่มีได้ตายป่าแม่บัวลาเป็นคนเขียนได้ใหญ่มาจนป่านนี้ แม่ผมมีคำมั่นสัญญากันกับพ่อเสี่ยว ผูกสัมพันธ์กลมเกี่ยว ให้น้องผมไปอยู่สอนกับนางน้องผู้สื่อแพ้ แม่หมายปองเอาไว้ต้องตามใจผู้เป็นแม่ บ่ให้ขายขี้นา มันดาเท้าเปี่ยมพระคุณ พระคุณ โลน ขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สาครเป็นน้ำเท้าลูกชายแม่บัวลา พ่อของผมตายป๋าตั้งแต่ผมยังน้อย
นี่สาวคอนน้องหลา
ไปจังไดพี่
หนักใจบ่นี่น้อง บ่เคยเห็นหน้าผู้สาวจักเทื่อนี่น้อง
ผมน่ะบ่หนักใจดอกเดี๋ยววันนี้น่ะเฮาก็สิได้พ้อหน้าผู้สาวแล้ว ผมว่า สิลองไป ลองใจผู้สาวเบิ่งก่อนนะ
อีแววตาลูกสาวเรามักมึงตัว มันให้กูนี่ติดต่อให้แต่ว่ากูย้านแต่อีแม่บ่มักว่ะ
โอ้ยเซาเซาเซาสิมาเว้าเรื่องผู้สาวแววตาอีหยังเดี๋ยวมันก็ผิดใจอีแม่อีกดอก
เอาไอ้ เจ้าเป็นหยังเจ้าคือมาบอกแต่เรื่องผู้แสบผู้สาวแท้ข่อยอยากไปแห่เทียนพรรษาแล้วนี่แหม่ไปไปข่อยตื่นเต้นข่อยตื่นเต้น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ